จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้เราก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มีแนวทางหวยหุ้นสามรัฐของวันที่ สิบหก กันยาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะ เทิงหวยหุ้นอังกฤษ หวยหุ้นเยอรมัน แล้วก็แนวทางหวยหุ้นรัสเซียเนาะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องช่อน ชาแนลจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องซ่อน ชาแนล อีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเนาะจ้ะหุ้นสามรัฐวันที่ สิบหกเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้ะของวันที่ สิบห้า กันยายนนะจ้ะว่าที่ให้ไปนี่ผลออกตัวใดแน่เนาะเราก็ไปเบิ่งผลหุ้นแรกก่อนเนาะจ้ะของหุ้นอังกฤษเราก็ให้ไปฟันสามวิ่งรูดสี่กับสามจ้ะผลที่ออกมาบนออกหกสี่เก้าล่างออกห้าเจ็ดจ้ะเฮากับเขาบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัววิ่งรูดสี่ออกสี่เก้าจ้ะแล้วก็มาตรงเที่ยวให้ไปเนาะจ้ะลองเจาะสองตัวก็ให้ตรงๆเนาะจ้ะกระแตกกันไปสำหรับบนของหุ้นอังกฤษเนาะจ้ะดีใจนำเนาะจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามชมคลิปน้องซ่อนจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางเนาะเฮากลับไปเบิ่งต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลเนาะจ้ะของหุ้นเยอรมันเนาะจ้ะเนาะว่าผลเป็นจั่งใดหุ้นเยอรมันเฮาก็ให้ไปฟันเก้าวิ่งรูดก็ให้เก้ากับศูนย์จ้ะเฮาให้ศูนย์กับเก้าจ้ะผลที่ออกมาบนออกหกศูนย์ศูนย์ล่างออกเก้าเก้าเฮาก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะเนาะแต่เป็นตัวฟันวิ่งรูดเนาะเบื้องบนจ้ะเฮาก็เข้าเป็นตัววิ่งรูดศูนย์ออกเบิ้ลศูนย์ศูนย์เนาะสำหรับล่างจ้ะก็เข้าตัวฟันวิ่งรูดเก้าก็ออกเบิ้ลคือกันเนาะจ้ะเป็นเก้าเก้าเนาะจ้ะเป็นได้แน่นอนผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซ่อนจ้ะสำหรับของหุ้นเยอรมันจะพากันเอาไปเป็นแนวทางกันมาเนาะจ้ะก็เข้าเป็นตัวฟันวิ่งรูดทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะเนาะเฮาก็ไปเบิ่งต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลหุ้นรัสเซียเนาะจ้ะสำหรับหุ้นรัสเซียเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไปฟันหกวิ่งรูดก็ให้เจ็ดกับหกจ้ะผลที่ออกมาบนออกแปดแปดศูนย์จ้ะล่างออกสี่หนึ่งของหุ้นรัสเซียเฮาก็บ่เข้าเนาะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะ เฮาก็เบิ่งรายงานผลทั้งสาม หุ้นเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะของวันที่สิบห้ากันยาเฮากลับไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหุ้นสามรัฐเนาะจ้ะของวันที่สิบหกกันยาเนาะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮากลับไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้าเฮากลับมาตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นสามรัฐจ้ะของวันที่สิบหกกันยาเนาะจ้ะเฮาก็มีให้แนวทางเทิงของหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมันแล้วก็ของหุ้นรัสเซียเนาะจ้ะ เฮากลับมาเบิ่งแนวทางของหุ้นแรกก่อนเนาะจ้ะเนาะก็คือของหุ้นอังกฤษจ้ะ หุ้นอังกฤษเฮาก็ให้ เด่นหนึ่ง กับเด่นสองจ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะก็มาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันหนึ่ง วิ่งรูดก็ให้สองกับหนึ่ง ไปเบิ่งโตเน้นแล้วก็โตรองเนาะจ้ะเฮาก็มาเบิ่งเน้นก่อนโตเน้นก็ให้ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้าจ้ะ ไปเบิ่งโตรองเนาะจ้ะ โตรองก็ให้ สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้าจ้ะเฮาก็ไปเบิ่งเนาะจ้ะแนวทางโตเน้นโตเจาะสองตัวเนาะ ก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมื้อนะจ๊ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่เด้อจ้ะ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะเฮาก็จะให้แนวทางนะจ๊ะก็จะเป็นผู้ชื่นชอบฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้สิเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าเนาะจ้ะ ก็ลองเอาไปเล่นเป็นแนวทางกันเบิ่งเนาะจ้ะ เฮาก็เบิ่งแนวทางของหุ้นอังกฤษแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของหุ้นเยอรมันเนาะ สำหรับหุ้นเยอรมันเนาะจ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งตัวเด่นกันก่อนเนาะก็ให้เด่นเจ็ด กับเด่นแปด ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันเจ็ด วิ่งรูดก็ให้แปดกับเจ็ด ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะ เฮาก็มาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าจ้ะ ไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะตัวรองก็ให้ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้าจ้ะเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวเนาะจ้ะ ก็ให้แนวทางให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมื้อนะจ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะก็จะเข้ายากแน่เด้อจ้ะก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะจ้ะสำหรับหวยหุ้นเฮาก็จะไปก็คือสำหรับผู้ชื่นชอบฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้ก็เข้าง่ายเล่นง่ายเนาะจ้ะก็เข้าให้เกือบทุกมื้ออยู่เนาะจ้ะของหุ้นเนาะ จ้ะก็เบิ่งแนวทางหุ้นเยอรมันเรียบร้อยเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหุ้นรัสเซียเนาะว่ามีตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้าเฮาก็มาตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของหุ้นรัสเซียเนาะจ้ะ หุ้นรัสเซียเนาะเฮาก็ไปเบิ่งตัวเด่นเนาะจ้ะเนาะก็ให้เด่นสาม กับเด่นสี่จ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะก็มาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันสามจ้ะ วิ่งรูดก็ให้สี่กับสาม ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะเฮาก็มาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด ไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะตัวรองก็ให้ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดจ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวเนาะ เฮาก็ให้แนวทางให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมื้อนะจ๊ะเฮาก็จะเน้นย้ำเสมอเนาะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะก็จะเข้ายากแน่จ้ะก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้ะก็บ่ว่ากันเนาะเฮาก็ให้ไปเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะจ้ะ เฮาก็เบิ่งแนวทางไปแล้วเนาะจ้ะของหวยหุ้นสามรัฐวันที่สิบหกกันยายนเนาะจ้ะเทิงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมันแล้วก็ของหุ้นรัสเซียเนาะจ้ะ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้ว มีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเราก็สามารถเอาไปเสริม ไปเล่นเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะ เพื่อเราจะ ไปเน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขที่เราคิดไว้จ้ะ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตาม รับชมคลิปน้องซอลจ้ะก็ขอ ให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า